สวัสดีผู้ติดตามช่อง อาจารย์ปิยะ 888 Channel ทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับงวดนี้เป็นแนวทาง ต่องวดนะครับของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับก่อนสิ้นปีนะครับ แนวทางตัววิ่งนะฮะตัวจับคู่บนนะครับเป็นตัว หลักหน่วยบนนะครับได้ดังนี้นะฮะมี4คู่นะครับ มี4ตัวนะครับ แต่แอดจะใช้เฉพาะ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4ที่วงกลมสีแดงคือจะใช้บ่อยนะครับ สำหรับงวดนี้จะ งวดที่3 4นี้จะนำมาใช้เพราะว่า ปกติจะใช้แค่1และ2ทีนี้2หลุดนะฮะ ก็เลยจะใช้1 3 4มาแมทกันนะครับเพราะว่า จากงวดล่าสุดนะฮะผลที่ออก951คือเราหลุดนะฮะ เราหลุดแต่คือ หวยชุดวิ่งไปออกชุดที่4คือชุดนี้นะฮะชุดที่4แต่นี้เป็นแนวทางของงวดวันที่16นะครับนี่ผลจากการคำนวณชุด หน่วยบนนะครับได้ดังนี้นะฮะ8091นะฮะแต่แอดจะให้ยึดแค่3ตัวนะฮะ8 9 1มาแน่นอน 1,000,000%ครับ ผลจากการคำนวณนะฮะนี่เป็นการคำนวณ ให้เป็นชุดที่1นะฮะ ชุดที่1จะได้ดังนี้นะฮะถ้าชุดที่1มา8ตรงจะได้ชุดเจาะประมาณนี้นะครับ ดูดีนะครับ78 48 38 58 98 18แอด วงกลมชุดนี้คือให้เด่นไว้นะครับ2คู่นี้นะฮะ ขอให้ทุกท่าน นำไปพิจารณาโชคดีมีชัยทุกท่านครับ แล้วทำไมถึง แนะนำชุดนี้หรือ แนะนำ3สูตรนี้เป็นชุดวิ่ง ชุดหน่วยบนเงินล้านนะฮะ ขอก่อนอื่นต้องฝากติดตามช่องอาจารย์ปิยะ 888 Channel นะฮะ พยายามกดกระดิ่งนะฮะกดติดตามกดคอมเมนต์นะฮะท่านจะเห็นคลิปทุกคลิปที่แอดลงให้นะครับจะไม่พลาดทุกคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แอดอธิบายดังนี้นะครับจาก คือสูตรทุกสูตร ใช้จริงหมดนะครับแต่จะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจว่าที่มาของ ชุดหน่วยบน สูตรนี้เป็นยังไงนะครับ4สูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับแต่แค่ไม่เข้าชุดเจาะแค่นั้นนะครับ จากงวด782ผลที่ออก478นะครับ หน่วยบนคือ8ชุดที่1ชุดวิ่งนะฮะดูนะฮะ แอดใช้1 3 4นะฮะ ติด8มา1ตัวมาชุดเต็งนะฮะ เป็นหน่วยบนนะครับตรงนะฮะ ผลการคำนวณเป็นชุดเด่นนะฮะ48 78 18 28นะครับ ผลจาก การคำนวณคือได้8ได้หน่วยบนนะฮะเข้านะครับเข้าหน่วยบนตรงๆนะครับ ไปต่อนะครับ ผลที่ออก478ผลออก812นะฮะงวดที่ออก478ผลที่ออกคือ1812นะฮะ ชุดที่เป็นชุดคำนวณนะฮะชุดวิ่งนะฮะที่เป็นหลักหน่วยนะฮะ แอดใช้นะฮะ ใช้1 3 4นะฮะ1 3 4ผลคำนวณคือ2ชนนะฮะ3ชุดที่3และชุดที่4ชนกันนะฮะได้2ตัวเดียวกันนะฮะชุดที่1คือได้7นะฮะ ชุดที่1คือ97 17 57 47นะฮะไม่เข้านะครับมี1ตัวเดียวผลที่ออกคือ12นะฮะ ทีนี้ แอดจับ คู่ชนเนี่ย ให้ใช้ชุดที่เป็นชุดเจาะนะครับ นะฮะ เข้า12นะครับแต่ถ้าจับนะฮะแต่แอดไม่ได้จับให้นะครับ แค่ให้รู้ว่า สูตรหน่วยคือมาบนนะฮะ เป็นหน่วยนะครับ ตรงนะครับเป็นชุดหน่วยนะครับ เป็น812ฮะไปต่อครับ812ผลที่ออกคือ202นะครับ ชุดที่1สูตรที่1คือเข้านะครับ สูตรที่1คือเข้านะครับ อันนี้สูตรที่1นะครับ แต่งวดนี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ นะครับผมลองดูนะครับ นี่คือชุดที่1เข้าชุดที่2ชนและมานะครับชนและมานะฮะ ชนและมานะครับ ชนและมานะครับ ชน2นะฮะแต่ แอดใช้2แล้วก็6แล้วก็7มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผลจากการคำนวณชุด หน่วยบนนะฮะผมเป็นชุดแรกนะครับชุดนี้ ไม่เกี่ยวนะครับแต่คือชุดนี้จะมีพิเศษตัวเจาะให้อีกนะครับเพราะว่าจะเป็นชุดที่เป็นชุดกันแค่นั้นนะครับ3202เข้าตรงนะฮะเข้าหลักหน่วยนะฮะ8212นะครับ ไปเร็วเลยนะครับ 202 446นะฮะผลที่ออกนะฮะ446 202ผลออก446นะฮะ ผลจากการคำนวณชุดวิ่งนะครับได้8นะฮะ ชุดวิ่งได้8นะฮะผลการคำนวณชุดที่1นะครับ แต่แอดใช้1 3 4ผลจากการคำนวณได้6นะฮะ6ชนแล้วมานะครับ หน่วยบนนะฮะชัดเจนนะครับ ได้8ได้6ได้7นะฮะ ผลจากการคำนวณเป็นชุดเจาะบนนะฮะ78 28 08ไม่เข้านะครับชุดเจาะนะฮะแต่มาเข้า ชุดวินชุดวิ่งนะฮะ แต่ชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษเดี๋ยวแอดจะให้ดู ตัวเจาะที่ทำขึ้นมากันให้นะครับแต่ดูนี่ไปก่อนนะครับ ไปต่อนะครับ446นะฮะออก951ล่าสุดนะครับ วันที่1พฤศจิกายน2566นะฮะชุดนี้แอด ยังไม่ได้ใช้เป็นทางการนะฮะชุด ของงวดนี้นะฮะก็เลย จะเป็น201นะฮะเป็นชุดที่1ชุดที่3ชุดที่4นะฮะเข้า1นะครับ เข้าหลักหน่วยนะครับ เข้าหน่วยบนนะครับตรงๆนะครับ แต่ แอดใช้2รอง4เพราะว่า ชุดที่2เคยเข้าบ่อยนะฮะสังเกตนะครับ แอดก็เลยตัดใจวัดดวงไปเลยนะฮะ แต่ผลสรุปคือหลุดนะครับ หลุดจาก4นะฮะเป็น1นะฮะฉะนั้นเราจะต้องยึดชุดที่1ชุดที่3ชุดที่4มา1,000,000%ครับ1ใน3ตัวนี้มาแน่นอนนะฮะ ผลจากการคำนวณนะฮะเป็นของ หน่วย2บนนะครับ92 32 12 42นะฮะแล้วก็62นะครับคืองวดนี้ไม่เข้านะฮะ จะมีแค่1ตัวเดียวติดมานะครับ ผลจากการคำนวณนะฮะของงวด951นี้เอสให้แนวทางไว้แล้วนะครับที่อยู่บนสุดนะครับ ใช้สูตร8นะฮะใช้สูตร1นะฮะ3แล้วก็4นะครับงวดหน้าตรงนี้แน่นอนครับ8 9 1มี1ตัวแน่นอนครับหน่วยบนนะฮะ 1,000,000%นะครับ8091แอดตัดให้แล้วนะครับเป็นชุดที่ สูตรที่1สูตรที่3สูตรที่4ผลจากการคำนวณเป็น ชุดบนนะฮะ เป็นหน่วยนะครับ แอดให้78 48 38นะฮะถ้าสูตรเข้านะครับจะเป็นดังนี้นะฮะ แล้วก็98 58นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็18นะฮะ จากชุดนี้นะฮะจากชุดที่เป็น456นะฮะ งวด456 456คือ เราหลุดนะฮะแต่คือชุดวิ่งมาหมดแต่แอดจะปรับใช้ในชุดนี้คือหาตัว มากันให้นะครับได้ดังนี้นะฮะ ชุดเจาะมีดังนี้นะครับ8คือมีชุดเจาะเฉพาะตัวอยู่แล้วเราตัดออกนะฮะตัดออกเลยนะฮะตัวหน้า เราแค่ การแค่3กับ4นะฮะเอามาเป็นตัวเด่นในชุดกันนะครับ จะได้ดังนี้นะฮะ ได้6กับ7นะฮะได้0กับ1นะฮะงวดต่อไปได้9กับ1นะครับ งวดนี้ได้งวด446นะฮะได้6 7นะฮะ ได้ดังนี้นะครับ4 6หน่วยบนนะครับ4 6 2 6 0 6 5 7 3 7 1 7 9 7นะครับ เป็นหน่วยบนนะครับ ชัดเจนนะครับเป็นหน่วยบนนะฮะออกชุดนี้นะครับ และ งวดต่อมานะครับเป็น ชุดที่5นะฮะเป็น951นะครับ4 6 9 5 1คือเลข5นะครับ ใช้0กับ1นะครับ ผลจากการคำนวณคือตัดชุดนี้ออกนะครับเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่1นะฮะเป็นสูตรที่1เราตัดออกเพราะว่าเราไม่ใช้เราใช้ บวกเราใช้ ให้แนวทางไปแล้วนะฮะชุดที่1นี้คือเราไม่ใช้นะครับถ้าเป็นตัวกันเราจะใช้แค่3และ4นะฮะ3และ4นะฮะ3และ4ชัดเจนนะฮะเป็น ชุดหน่วยนะครับ ได้ดังนี้นะครับได้80 60 91 71 51เป็นหน่วยบนนะครับ51นะฮะ1เป็นหน่วยบนนะฮะ1เป็นหน่วยบนนะครับชัดเจนนะฮะ1เป็นหน่วยบนนะครับ1เป็นหน่วยบนนะฮะ51นะฮะผลออก951นะฮะ แล้วก็31นะครับ สำหรับงวดล่าสุดนะฮะเป็นตัวกันนะฮะแอดให้ถ้าเกิดสูตรหลักหลุดนะฮะคือถ้า8หลุดนะฮะ เป็น91นะฮะได้ผลดังนี้นะครับ79 59 39 71 51นะฮะแล้วก็31นะฮะ สำหรับชุดนี้นะฮะแอดให้แนวทางไว้นะ ให้ทุกท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับว่ารักชอบก็นำไปใช้นะครับ มีนะฮะท่านนะครับผม79 59 39 71 51 31 51นี้ออกไปแล้วนะฮะท่านตัดทิ้งไปก็ได้นะครับ ตัวไหนที่ออกไปแต่แอดไม่ได้ตัดฮะคือจะลงให้เต็มนะครับ ผมดูนะครับ46นะฮะเป็นหน่วยบนนะครับ คือลักษณะนี้คือ เราหาแนวทางลอตเตอรี่ได้เลยนะครับไปหาชุดที่มีประมาณนี้นะฮะท่านก็ ใช้สูตร ประมาณนี้นะครับ นำไปพิจารณาแล้วแต่ ท่านผู้ติดตามนะครับ แอดแค่ ให้แนวทางเฉยๆนะครับเป็นแค่ผลการคำนวณเฉยๆนะครับ ส่วนใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับคลิป ให้แนวทางของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะครับ ขอให้ทุกท่านมี โชคมีชัยทุกท่านนะครับสำหรับวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดหัวใจฝากติดตามฝาก คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับแนวทาง3ตัวนะครับถ้าท่านต้องการที่จะ อยากได้แนวทาง3ตัวก็ เม้นติดตามอาจารย์หรือก็เม้นข้อความมาได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้นะฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมาณที่นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ